จริงๆมี มีเรื่องอยากจะพูดขอบคุณเยอะแยะไปหมดเลยครับ มีหลายๆคนที่อยากจะพูดขอบคุณเต็มไปหมดเลย แต่ว่าไม่รู้จะพูดได้หมดไหม แต่ว่าก่อนอื่นเลยก็อยากจะขอบคุณ ทุกๆคนที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับผม คุณเป็นความหมายของ คอนเสิร์ตในทุกคอนเสิร์ต งานมีทุกงานมีที่เราจัดขึ้นมา เราคงไม่รู้ว่าจะยืนไปไปยืนบนนี้ไปเพื่ออะไร ถ้าเกิดว่าไม่มีคุณนั่งอยู่ตรงนั้นทุกคนนะครับผม แล้วก็ สแตนครับ แปลอักษรสวยมากนะครับ ทุกสแตนเลย แล้วก็ ทุกๆคนนะครับ ขอบคุณสำหรับเสียงกรี๊ดที่เป็น กำลังใจให้กับพวกเราตอนอยู่บนเวทีทำให้เรามีแรงฮึดในหลายๆในหลายๆด้าน บางทีเราก็รู้สึกว่า เฮ้ยเราเราเราจะทำออกมาได้ดีไหมอะไรเงี้ย อย่างพี่อย่างที่พี่เตบอกก็คือเราไม่ได้เก่งทั้งร้อง เราไม่ได้เก่งทั้งเต้น หลายๆคนในเนี้ย ไม่ได้เก่งไปซะทุกด้าน แต่สุดท้ายแล้วพอเรามายืนอยู่ตรงนี้แล้วมาเห็นทุกคนแบบ ทำเราทำให้ทุกคนมีความสุขได้ เราก็แบบ มีกำลังขึ้นมาเหมือนกัน เราก็จากตอนซ้อมเราได้ กลัวเหมือนกันว่ามันยังไม่ถึงร้อยด้วยซ้ำอะไรเงี้ย แต่พอถึงเวลาจริงๆเรากลับมีแรงฮึดทำให้เราทำได้มากกว่าร้อย พี่ออฟอยาก แล้วก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณสำหรับ support หลายๆทาง ตอนเราซ้อมก็มี food support มีข้าวมีอะไรหลายๆอย่างมาแบบ เลี้ยงดูเราตลอดเวลาเลย คือเราก็ เราแทบไม่หิวเลยตอนที่เราเราเราซ้อม ขอโทษที่ผมพูดตรง ขอบคุณทีมงานเบื้องหลังทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมงานของพี่ๆ จี เอ็ม เอ็ม ที วี ทีมงาน stage ทีมงานไฟ ทีมงานทุกๆคนที่ทำให้เกิดงานนี้ขึ้นมา คือตอนตอนเราซ้อมตอน run through ตอนเราอยู่เบื้องหลังอะทุกคนดูแลเราทุกคนดีมากคริสเจ็บคอไหม ยังมีเสียงไหมไหวไหม พี่ทีมงานทุกคนทรีต ทุกๆคนแบบ เหมือนเป็นแบบเหมือนเป็นพี่น้องกันจริงๆเนี่ย จริงๆครับผมอยากให้อยากให้หลายๆคนได้ได้ได้มาได้มาเห็นเบื้องหลังการทำงานในทุกๆด้านเหมือนกัน ทุกๆคนรู้ว่าทุกๆคนมีหน้าที่ของตัวเองแล้วแล้วเขาก็ เหมือนเขาพยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดโดยที่ดูแลคนอื่นรอบๆตัวไปด้วย ขอบคุณมากจริงๆครับที่ ทำให้ผมรู้สึกว่ามีกำลังใจที่จะ ทำทุกๆอย่างให้มันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น แล้วก็ ขอเป็นคนสุดท้ายแล้วกันครับ อาจจะเห็นว่าในทุกๆคอนเสิร์ตที่เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ คุณพ่อจะมาดูตลอด ขอบคุณคุณพ่อนะครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้นั่งไหนอีกแล้ว แต่ว่า ขอบคุณที่พ่อเข้าใจตลอดว่าไม่ว่าจะทำอะไร ไม่ว่าจะเรียนหรือว่าเรื่องอื่นๆ เรื่องนู้นเรื่องนี้ ขนาดเรื่องนี้ที่ทั้งเรียนทั้งทำงานไปด้วยแล้ว ไม่มีเวลากลับบ้านไปหาพ่อเลยในช่วงหลังๆเนี่ย ก็บอกพ่อว่าแบบพ่อช่วงนี้ไม่ได้กลับบ้านนะ รวมถึงเมื่อวานก็เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญของผมกับพ่ออะไรเงี้ย ก็ไม่ได้กลับอะไรเงี้ย พ่อก็เข้าใจแล้วพ่อก็มาดูผมในวันนี้ ซึ่งเป็นวันแรกเป็นวันเปิดฤกษ์ของผมด้วย ขอบคุณพ่อมากจริงๆนะครับที่เข้าใจ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกๆคนเลย
ผมอะเอาจริงนะผมอะไม่อยากขอบคุณเป็นคนสุดท้ายเลยผมอยากขอบคุณคนแรกแล้วจบ อะไรเงี้ยครับผมผมก็อยากขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับที่มากันในวันนี้นะครับ <coughs> ผมดีใจแล้วก็ประทับใจมากๆนะครับอันดับแรกทุกพวกคุณทุกคนครับครับคือพวกคุณทุกคนน่ะทำให้เป็นเหตุผลหลักที่ทำให้พวกผมทุกคนมารวมกันอยู่ตรงนี้ทำให้ผมได้รู้จักน้องเพื่อนพี่หรืออะไรเงี้ยคำว่าครอบครัวโคตรมีความหมายเลยจริงครับขอบคุณทุกๆคนนะครับที่มาแล้วก็บางครั้งอ่ะการที่ผมบอกว่าผมเหนื่อยนั่นไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะครับเพราะการที่ผมบอกว่าผมเหนื่อยนั่นหมายความว่าผมมีเป้าหมายที่จะทำอะไรเพื่อใครเมื่อไหร่ที่ไหนเพราะฉะนั้นการที่เหนื่อยไม่ใช่ไม่ดีเพราะนั่นหมายความว่าพวกคุณโคตรสำคัญครับพวกคุณไม่ต้องเป็นห่วงพวกคุณไม่ต้องเป็นกังวลตราบใดที่ตัวผมไม่ต้องไปเล่นบันจี้จัมป์หรืออะไรเงี้ยคุณไม่ต้องกังวลผมอยู่ตรงนี้พวกผมเต็มร้อยผมให้ล้านเลยพวกคุณคือคนสำคัญของพวกผมทั้งหมดตรงนี้ครับขอขอบคุณยูยูของคุณพีพิรยาสมุนของเจ้าบ่าวโฟก้าเบบีนะครับแล้วก็ทุกๆบ้านตรงนั้นเลยเยอะเกินนะครับพูดไม่ไหวนะครับก็ขอบคุณที่มานะครับพวกคุณคือพลังบวกที่สุดยอดที่สุดในชีวิตของพวกผมนะครับขอบคุณครับสุดท้ายนี้นะครับขาดไปไม่ได้เลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ทำให้เกิดงานนี้ขึ้นมานะครับผมจะไปทีละท่านเลยละกันท่านแรก